อันนี้สิเป็นหนวดขาวของเอ่ยแคนะพี่น้องเนาะของสาวแคเองหันพูนอยู่ด้านหลังยังบ่ทันได้หนวดพี่น้องถ้าลุ้นของสาวแคว่าสิได้จักสอบเนาะของสาวแคกับสาวแคก็สิเดินกันประมาณใดเนาะเพราะว่าเฮ็ดนาคนละครึ่งกันก็บ่ครึ่งปานใดแต่ว่าสาวแคก็อาจสิหลายกว่าเนาะเพราะว่าสาวแคอยู่กับแม่หันนะเพราะว่าสามคนเนาะสาวแคสาวแคเพิ่นก็อยู่กับอ่าสามีเพิ่นแหละ ส่วนสาวแคอยู่กับแม่เนาะก็เลยเพิ่มหลายขึ้นหันนะหลายกว่าเพิ่นเนาะตอนนี้ก็อากาศร้อนร้อนพี่น้องโยนเขาเนาะกะไคแน่กะตอนเช้าก็แดดกะแห้งอยู่แต่ว่าแดดมันกะบ่คือตอนเพลนะพี่น้องเนาะนี่ตอนนี้เพิ่นก็เต็มแล้วแกก็สอบไปได้หลายสิบสอบของเพิ่นแล้วเด้พี่น้องหลุดๆเลยพี่น้องได้ร้อยสามสิบสองสอบเนาะหนึ่งร้อยสามสิบสองสอบถ้าเบิ่งของสะแคอันนี้สิเป็นของสะแคเนาะเดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าของสะแคกับสะแคผู้ใดสิได้ลื่นกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้ห้องสแคเหลือไปแล้วได้ร้อยสามสิบสองแล้วก็บ่ทันได้นับตัวเฮียนี่นับเนาะแล้วก็สิถอนออกตะได้เต็มหั้นนะกะอาจสิได้ร้อยห้าสิบอ่าเนาะประมาณแหละห้าสิบหรือว่าร้อยหกสิบของสแคนะแต่ตรงหันได้ร้อยสามสิบสองเนาะนี่ถ้าเบิ่งของสแคว่าสิได้จัก <laughs> ถ้าเบิ่งของสแคได้พี่น้องว่าสิได้จักร้อยเนาะสิได้จักสิบนั่นแหละฮะดิให้มันท่านในหนวดอยู่กำลังสิบโมงกลัว
ตอนนี้ผู้ยอดมือแห้งเนาะความส้ม
ผู้ยอดก็นั่งนั่งพักผ่อนกันเลยพวกก็ได้สิบโมงอ่ะเดี๋ยวถาหนวดของสแคกันเลยเนาะถาเบิงถารถน้ำกันนะพี่น้องสวัสดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวแขพี่น้องวันนี้สาวแขกับสิพาท่านผู้ชมไปเบิงเขานะพี่น้องเนาะซึ่งค้นมาหลายวันเลยแหละพี่น้องกะไก่สิเหลวเลยเนาะย่างอีดเที่ยวเดียวย่างอีดรถเดียวพี่น้องอ่าเที่ยวหนึ่งเพิ่นใส่ประมาณสิบห้าสอบพี่น้องอ่าสาวแขกับสิพาไปเบิงมันก็ย่างเที่ยวเดียวนะพี่น้องเนาะเพราะว่าส้มซื้อเมลกออนลีพี่น้องแบบจะเบิ่งหน้าตาพี่น้องส้มบางมื้อบ่ได้ช่วยน้ำมันมื้อบ่ได้อาบน้ำมันมื้อมาทุ่งเพิ่นบ่อยู่แล้วก็สะแขกก็เอาน้องกุ้งน้องกุ้งกะค่อนข้างเด้อนี่แบบงอแงอะพี่น้องแบบให้ดูหั่นนะเนาะมึงสะแขกบ่ได้วีพร้อมบ่ได้อิหยังเลยนี่กำลังได้อาบน้ำพี่น้อง <laughs> บ่ถุงเพิ่นมากำลังได้อาบน้ำเนาะตอนนี้ก็เริ่มเก็บกวาดจูดเด้เอื้อยเพิ่นจูดแถวเพิ่นเนาะเนาะเพิ่นจูดเพราะว่าตอนนี้ก็ค้นเขาแล้วแล้วก็ฮุบขัวเขาอยู่บ้านพี่น้องเพราะว่าซึ่งก็มีคนเขาอยู่บ้านแน่อะไรพี่น้องอยู่บ้านเนาะก็ตอนนี้สักแขกก็อยากขายอยู่บ้านแล้ว <laughs> แต่สิ่งสำคัญเนาะก็อยากปัดกวาดแค่ในรอบๆเนาะเพราะว่าย่ามแหลงพี่น้องไฟไหม้ เขามาหากินปูกินปลาหรือว่าบางคนกะบอกบ่ได้เนาะใจบางคนเขาบ่คือกันเนาะแบบความคิดบ่คือกันนะบางที่เขาอ่าจูดนั่นจูดนี่บัดนี้ไฟมันก็ไหม้ลามไปเลยลามไปในกระตอปีจังซี่เนาะมันก็ไปเลยมันก็ไปเจอเฟืองจังซั่นเนาะพี่น้องนี่เจอเฟืองน่ะก็แบบลมมันตีเนี่ยมาใส่เหือดหยังบางทีก็ไหม้เที่ยงอิหยังจังซี่ก็มีคือกันหลายหลายอย่างเนาะอะสแขกก็สิพาไปเบิ่งทางกันเลยย่างไปห้องห้ามพืชเบื่อนพี่น้องกลัวสิค้นเขาไปได้นี่ออกจากห้องห้ามนี่อยู่กันเกือบ <laughs> จนเมื่อยนะพี่น้องเอาง่ายๆก็เกือบดักออก <laughs> พูดนะพี่น้องบางคนนะอยู่อยู่เมื่อยขนาดฮุบเฟืองไปใส่เป็นไทยรถอยู่กันโอ้ยคิดว่าบ่ได้ได้สิแหลจักเถื่อนี่เนาะนี่บาทุ่งก็จนพร้อมเลยพี่น้องพร้อมจอยโซ่เลยเฮ้ยสวัสดีแน่ลูกสวัสดีลุงป้าน้องโลนงอแงเลยน้องโลนนี่แม่นบ่เมียว่าเมียป้ามือก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้นี่พี่น้องเหลือเท่านี้เนาะแต่ก่อนกับเพิ่นเพิ่นกองเต็มเท่านี้เนาะขาวสะแขกก็รวมทั้งหมดก็ร้อยเจ็ดสิบสอบพี่น้องเนาะก็บ่ได้รวมก็ข้าวปลูกเนาะข้าวปลูกกะประมาณสี่สอบนี่ล่ะสี่สอบห้าสอบหกสอบอืมอันนี้ขาวพี่อายอันนี้ขาวสะแขแต่ก่อนเต็มหมดเท่านี้เนาะวันนี้บ่ทุ่งคนสะแขก็บ่ได้มีเวลาอัดพี่น้องเพราะว่าสะแขสิย่างมาย่ำได้กะบ่ได้อมน้องกุ้งมามันแดดร้อนแน่ยังแน่จองกะขี้ขาดมาเลยพี่น้องบ่ได้ซื้อจองผ้าน้องกุ้งเมื่อเมื่อวานนี้เมื่อหอบซักยาผ้าออกมาแต่เว้นเพนซักยาน้องกุ้มน้องกุ้มเจอซักยาสองเข็มพี่น้องสองเข็มมันขึ้นดีแต่ไข่มันขึ้นน้ำฝาวมาให้กินยาเลยยาสีนาสบายดีทูจ้า
就是
ทูจ้า
再见啊。
อ่าเดี๋ยวสแขกกับกับบะทุ่งกับสิทำความสะอาดแต่สแขกไม่ได้ทำความสะอาดแล้วสแขกอบน้ำกุ้งนี่เนาะเพราะว่ากัดไฟไหมเฟืองเนาะมันก็สิไหมนี่สาวห้องหำไหมไปหมดพี่น้องทำความสะอาดเพราะว่ายานว่ามื้ออื่นก็สิได้เข้าอยู่บ้านเลยล่ะพี่น้องเนาะโอเคมาน้องกุ้งนี่พี่น้องพากันกึ่งออกจะแค่เขาถอดข้อภัยพี่น้องโอมน้องกุ้งแบบถือกล่องน้ำมือนึงจะแค่กึ่งออกนี่นี่ให้บะทุ่งเพิ่นทุบอ้าวฮุบฮุบเพราะว่าเพิ่นเอามาไว้ในเพิ่นกองขาวเนาะเพิ่นมัดกระสอบขาวแล้วเพิ่นกองขาว
คนตา
งัวกะไล่พี่น้องนี่นี่เอาแต่เพียงนี่นะนี่ ลาย้ำออกละ อันนี้เสาห้องห้ามเพิ่นสิไหมย้ำออกย้ำออก บ่าวกึงจูหยานไฟไหม ได้เฮียงอีสานก็สิได้เฮ็ดใหม่ ซ้ำเริ่มต้นใหม่นะพี่น้อง บ่ว่าอันนี้เด้อเขาอยู่บ้านปึ๊บเนี่ยก็ซ้ำเริ่มต้นใหม่เด้อในห้องน้ำมันก็แพงแพงพี่น้องแล้วก็ถนนหนทางก็ยากลำบากเนาะเพราะว่ามันกันในให้หน้ายังยังกันยังมีหนามอยู่บัดนี้ก็ กูสิฮอดบ้านก็อยู่เป็นไทยเถื่อเนาะบัดนี้ก็น้ำมันรถก็ค่อนข้างเปลือง เนาะ เปลืองอีหลีแหละ อ่านับเบิ่งแต่อ่าพี่น้องสักแค่นี้ค้นมา ได้หกเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะหมดน้ำมัน ตอนหันซื้อมาแปดสิบ ได้สี่เที่ยววะวะเนาะเฮ้ยเนาะ แปดสิบได้สี่เที่ยววะเฮ้ยเนาะ แปดสิบได้สี่เที่ยวบัดนี้ก็รอบสองกลับไปซื้อมาอีก อ่าห้าสิบพันเนาะ ไปซื้อมาอีกห้าสิบพันพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิเว้าเลย นี่มองจะเยี่ยมหากะมีเสาหลักเพิ่นน่ะ โอ้น้องว่าพอดีโจรใหม่เสาจะได้เห็นเนี่ยในเสาจะได้หั่นล่ะ พอดีมันใหม่มาใส่เสาจะคักๆบัดนี้ นอคิดเบิ่งอุ้ยมาอื่นนี่มาฮื้อนี่จักสิพอหรือบ่นี่ค้นขัว ขัวกะเที่ยวนึงนั่นแหละสองเที่ยวนี่แหละ ครบขัวเพราะว่าก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง แต่ว่าน้ำมันก็แพงแล้วก็ถนนหนทางเป็นแนวนี้แน่แล้วก็ คลองของพุ่นเอาของไปทางบ้านพรพูนจึงได้ของกลับมาบลาดพี่น้อง มันของหลายๆเนาะมันก็เลยใส่น้ำมันหลายใส่ใจหลายอีกแล้วก็ มื้อนี้ก็เนาะมื้อนี้ก็เผาขาดพี่น้องเอ้ยเผาขาดก็ หมดแสนเท่าไหร่นายทุ่ง หมดแสนสี่สี่สิบ ปอติโทวันนี้มันเคยอ่าสักแค่คิดว่าแสนอ่าสี่พัน <laughs> แสนสี่สิบพี่น้องตายเลยหมดแสนสี่สิบ ซื้อน้ำมันก็หมดนะแปดสิบเก้าสิบ แสนหนึ่งแสนสามแสนสามสิบแสนสี่สิบ ซื้อน้ำมันหมดแสนสี่สิบแล้วก็แทนเอ้ยแค่อีกเนาะแสนสี่สิบแสนห้าสิบแสนหกสิบแสนเจ็ดสิบแสนแปดสิบพี่น้อง ป้าซื้อน้ำมันสีขาวสองแสนเลยพี่น้องเพราะว่ายืมของเอื่อยตั้งแต่อ่าไทยนาหุดเนาะกับว่าท่านได้แทนนะส่วงหาน้ำมันบ่แพงว่าได้พี่น้องตอนสักแค่ยืมเนาะบัตรส่วงสักแค่สีใส สายแทนเซาแคโอ้โหพี่น้องซื้อยอดเลยน้ำมันลิตรหนึ่งกาค่อนข้างแพงเลย ลิตรหนึ่งสิบสองพันเนาะแตะกอนหันบ่ลิตรหนึ่งแปดพันเนาะแล้วก็ขึ้นมาเก้าพันสิบพันประมาณนี้เดี๋ยวนี้ขึ้นมาสิบสองพันพี่น้อง อ่ากระตุกดำใส่น้ำมันเครื่องเนาะปกติหันอ่ากะสี่สี่ลิตรเต็มเนาะ เดี๋ยวนี้สี่ลิตรบ่เต็มพี่น้องห้าลิตรเต็มโอ้ ตายจะมาแพงคักแท้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องเห็นบ่ ไฟไหม้เฟืองพี่น้องเอ้ยบาทุ่งเพิ่นจูดจะไปเขตจะได้เพิ่นให้เพิ่นจูดเฟืองนึงพี่น้องโอ้มันสิลามไปเลยหดกองใหญ่ แถมเอาบ่ทันแถมสิไหม้ห้องห้ำมึงนึง ให้เพิ่นมา กวดอันนี้ออกยานไฟไหม้ห้องห้ำแห้งเพิ่นมาจูดเฟืองซ้ำ <laughs> ประการผลหนาอุปกรณ์พี่น้อง ว่าทุ่งได้คู่สักแค่ได้ถังหดกันยังไงดีแต่มีน้ำในเห็นน่ะ อุ้ยเมื่อยจนซานหยานกับพ่อหยานพี่น้องเอ้ยมึงนึง เกือบเอาบ่ทันล่ะ โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อยเมื่อย เมื่อยเมื่อยหางานคักบ่ทุ่งนี่ โอ้ย โหก็จะพอดีเอาบ่ทันแท้เนี่ยไฟไหม้ข้าวเอ็ดเออ จักสิเว้า แค่หมอดแท้ในก้อนหยาน อย่ามันลามไปเลย นี่เนาะเบิ่งสำนึงมันยังไหมไปเลยล่ะ โอ้พุ่นนะมาทุ่งเพิ่นโจดแล้วพี่น้อง ดีแต่ว่าอ่า อ่าหน้าสักแค่บ่แม่นหญ้าเนาะถ้าหญ้านี่เป็นตาย้านพี่น้อง แบบมันแตกปังปังปังเสไปตกเส อ่าเทียงเนาะมันก็สิไหม้ง่ายนะ อ่ะเมิดค่ำเลยพี่น้อง โอเคพี่น้องถาเบิ่งตอนฮุบคั่วกันเลยนะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องบรรยากาศยามเช้า รถซอยอีกเลยพี่น้อง เมื่อวานนี่มันแม่นเผาขาดหน้ามื้อนี้ สูกรถจนอันนี้จนขึ้นมาหดเทิงวิทย์ขี้ตมเลยพี่น้อง ก็เลยมา เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยพี่น้องย่าง ย่างหัวพี่น้อง โอ้ บ่เหลืองหนึงก็เหลืองหนึงนี่ ไอ้เนาะพี่น้อง มื้อนี้หมดเงินอีแล้วมื้อนี้ เมื่อวานนี่ก็หมดไปหลายแสนปลาย มื้อนี้เปลี่ยนสายรถใหม่ จักสิหมดเท่าไรได้บัดนี้ โอ้ พอดีเพิ่นเอาออกเพิ่นสิ ฝากรถ พี่อายมือฝากรถเออแค่มือ กล่องมันเอาไป แปลงพี่น้อง จ้าจะว่าสุกมาหานี่สุกกันยังไงแบบพ่อวิทย์มาแล้วมาเบิ่งกล่องเลย กล่องหัว นี่มันขาในขนาดหนึ่งยันในขนาด เลยเอาขาวลงไว้คืน จะแค่เก็บเตรียมไว้หมดแล้วบางนึง กำลังสิเมียน อ้ายแล้วเป็นแนวนี้เนาะ สอมัดเงินตลอดพี่น้องเอ้ย รอบนี้คือสิบ่มีเงินให้ค่ะรอบมึงนึงเสือผ้ารถยืมเงินอีเมีย <laughs> ยืมเงินอีเมียเนาะ รอบหน้าขายข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เนาะสักแค่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบ่ได้ให้เบิ่งตอนหนวดกันซ้ำเนาะเพราะว่าอ่าผ่านมากะหลายวันเลยแหละคลิปตอนที่หนวดหั้นนะสักแค่ก็บ่ได้อาดเพราะว่าไฟหมดก็บ่ได้ ไปไสมาไสนะพี่น้องเนาะน้ำในไหหน้าก็หลายแน่หั่นแหละพันขาวก็เอาเฟืองใส่เอาพี่น้องก็เลย อ่าขอโทษขออภัยนำเนาะตอนนี้ก็สิเตรียมตัวเขาอยู่บ้านแหละพี่น้องสักแค่ก็ค้นเครื่องค้นของเตรียมไว้เนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สักแค่ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสแกมเด้อฝากกดติดตามที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแคร์ปากเสขอกล่าวคำว่าสบายดี